ครับผมก็ชื่อเฉลียวราชบุรีนะครับ อาชีพก็เมื่อก่อนนะครับก็คือรับราชการ นะฮะขณะนี้ก็เกษียณมาแล้วห้าปีนะครับ ก็ในฐานะที่เป็นคนที่สนใจเรื่องศิลปะวัฒนธรรมนะครับก่อนที่จะเกษียณเนี่ยก็เคยทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็เคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดระยองนะครับแล้วก็เป็นสภาประธานสภาวัฒนธรรมภาคตะวันออกด้วยนะครับแล้วก็เป็นอุปนายก สภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องศิลปวัฒนธรรมมาตลอดจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับขณะนี้ก็ มาทำอยู่ที่อุทยานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ก็ตั้งแต่เป็นผู้ริเริ่มโครงการนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่หาข้อมูลสำหรับใช้สำหรับมาสร้างอุทยานที่นี่นะครับแล้วก็สร้างเสร็จ ก็มาเป็นวิทยากรเองด้วยนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ความคิดผมว่าผมยังไม่แก่นะความคิดนี้ <laughs> ผมผมผมยังทำงานได้อยู่นะยังยังฟิตยังอยากทำนู่นทำนี่นะถ้าเราไม่คิดเนี่ยเราคิดว่าพอจบเกษียณปั๊บเนี่ยคุณคิดจะอยู่อยู่บ้านอย่างเดียวนะใช่ไหมดูทีวีทั้งวันทั้งคืนเนี่ยกำลังกายไม่ออกไม่คิดจะทำนู่นทำนี่ผมว่าชีวิตมันเฉานะ นะมันก็อยู่ไม่นานอะคิดว่าดูดูดูชาติอยู่ไม่นาน <laughs> ผมคิดอย่างนี้นะ ผมอยากทำอยู่ตลอดเวลา นะแล้วออกกำลังกายด้วย นะต้องออกกำลังกายทุกวันก็ที่จริงก็เปลี่ยนแปลงส่วนหนึ่งนะฮะหนึ่งทำงานระบบราชการโอเคนะเราอาจจะหยุดนะแต่งานภาคประชาชน นะครับผมเองก็บอกแล้วว่าทำเรื่องศิลปวัฒนธรรมอยู่ตลอดเวลาจะต้องออกไปหาข้อมูลจะต้องอ่านหนังสือจะต้องเขียนหนังสือ พบปะผู้คนแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นเกี่ยวเรื่องศิลปวัฒนธรรมประวัติศาสตร์อยู่ตลอดเวลาก็คล้ายๆกับ ไม่ได้หยุดเลยอ่ะเหมือนเดิมนะจนที่บ้านก็บ่นเหมือนกันว่าเกษียณแล้วก็มันเหมือนเดิมนี่นี่หลักการประมาณนี้ หนึ่งข้าวเย็นไม่กินนะตอนนี้ นะฮะพอผมลดข้าวเย็นไปปั๊บมีความรู้สึกผมว่าผมรู้สึกว่าหนึ่งน้ำหนักก็โอเคลดนะพุงเพิงลดหมด ความรู้สึกว่าคล่องแคล่วขึ้นมาเยอะเลย นะแล้วเราเมื่อก่อนเคยเป็นโรคเป็นนู่นไอ้เรื่องกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้นะ <laughs> ไม่เป็น นะฮะ ก็ ในเรื่องการออกกำลังกายเรื่องสำคัญนะฮะการออกกำลังกายเรื่องอาหารต่างๆนะครับแล้วก็นอนพักผ่อน นะให้เต็มที่พยายามนอน นะเยอะๆนะครับเช้าขึ้นมาก็สดชื่น ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้กินอาหารที่มัน เนื้อสัตว์ไม่ค่อยกินนะฮะกินพวกปลาแล้วก็ผลไม้ สุขภาพจิตผมโชคดีผมมีหลาน นะฮะก็มีความสุขอยู่กับหลานนะฮะเราได้คุยได้สัมผัสกับเขาอะไรแบบนี้นะฮะ ทำให้เราคล้ายๆอะไรมันชีวิตมันมันมันมีค่าขึ้น นะชีวิตมีค่าขึ้นเราต้องเช้าขึ้นมาถ้าว่างก็ต้องไปส่งหลานไปโรงเรียนประมาณนี้นะฮะ เย็นขึ้นมาก็รอรับหลานประมาณนี้นะชีวิตมันรู้สึกมันตื่นเต้นมัน มันมีความสุขอะนะมันไม่คิดว่าเราแก่นะเราไม่คิดว่าเราแก่เราคิดว่าเรายังมีความสุขอยู่อะ ก็คิดว่า พวกเราต้องทำงานนะทำงานตามสภาพร่างกายนะไม่ใช่ว่าทำงานหักโหมอะไรมากนะทำงานแล้วก็ออกกำลังกาย นะครับเรื่องปกติธรรมดาที่หมอก็บอกแหละนะต้องทำงานต้องมีการเคลื่อนไหว ต้องคิดนู่นคิดนี่นะเรื่องอ่านหนังสืออ่านหนังสือเรื่องการท่องเที่ยวต้องทำ นะอย่าอยู่เฉยๆเนี่ยผมนี่ถ้าไม่มีโควิดเนี่ยไปเที่ยวมาหลายประเทศแล้วเนี่ยนะ <laughs> ต้องเที่ยวปีหนึ่งเนี่ยผมต้องไปต่างประเทศหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อยนะนอกจากประเทศไทยนะเรามีโอกาสตอนนี้เรายังแข็งแรงก็ไปเที่ยวนะครับเปิดหูเปิดตานะทำให้ความคิดความอ่านทำให้ความคิดอะไรต่างๆเรามันมันโอเคเลยนะก็ก็ฝากนะพี่น้องพวกเกษียณทั้งหลายนะครับว่า <laughs> อย่าหยุดคิดอย่าหยุดทำงาน นะครับถ้าหยุดคิดหยุดทำงานเมื่อไหร่เนี่ยทำให้เราหมดนะครับหมดความกระตือรือร้นแล้วก็หมดไฟนะจะทำให้คิดว่าชีวิตกูไม่มีความสุข ประมาณนี้ครับ